พลเอกประยุทธ์ กำลังเป็นบุคคลที่มีอำนาจสูงสุดแล้วก็มีอำนาจเต็มจะเรียกว่าอำนาจทั้งสามอำนาจด้วยซ้ำณเวลานี้บริหารนิติบัญญัติและตุลาการด้วยซ้ำไป จะมีอะไรพูดถึงและฝากถึงไหมครับกับบุคคลที่มีความสำคัญสูงสุดในประเทศไทยในเวลานี้
ก็มีสั้นๆนะพี่
อือฮึ
ก็ ออกจากอำนาจจะออก <coughs> จากอำนาจซะ
อือฮึ
ออกจากวาระที่เป็นดำรงตำแหน่งอยู่ตอนนี้แล้วก็คืนสิทธิ์คืนเสียง คืนประชาธิปไตยคืนการเลือกตั้งให้กับประชาชนครับผมขอแค่นี้แหละแต่ถ้าคุณอยากมาเป็นอีกคุณลงเลือกตั้งเลยครับ
อืม ครับอ่ะ ครับน้องไผ่ครับ
ฝากอะไรกับประยุทธ์ หยุดเถอะพอเหอะ ลาออกเหอะ
ครับ
ทั้งสนชทั้งอะไรทุกอย่างลาออกเหอะยกเลิกเหอะ
อืม
ถ้าคำพูดเขาที่บอกว่าต้องการให้ประเทศชาติดีขึ้นจริงๆนะ
อืม
หยุดเถอะ
ครับ อืม
ถ้าอันนี้ก็ส่งฝากบอกถึงด้วยว่าถ้าคุณไม่หยุดนะ ถ้าคุณไม่หยุดนะ เดี๋ยวประชาชนจะหยุดคุณเอง
อืม เชื่อเหรอฮะว่าประชาชนจะมีอำนาจพอที่จะไปหยุดเขาณเวลานี้
นี่ไงพี่นะวันนี้มีประชาชน3คนกำลังหยุดมันอยู่
อ๋อครับ
เชื่ออีกจะมีอีกเยอะกว่านี้
<laughs> น้องไนท์ครับเชิญครับ
ครับก็ ผมคล้ายๆทุกคนนะพี่
อืม
ออกมาเถอะ ออกมาเถอะคุณออกมาเหอะจริงๆประชาชน เขาไม่ได้เลือกคุณมาแล้วคุณอยู่ดีๆเข้ามา
อืม
ควบคุมชีวิตประชาชนทั้งประเทศเนี่ย
เขาเสียสละมากนะครับในการที่จะเข้ามาช่วยแก้วิกฤตของบ้านเมือง
ผมก็อยากเสียสละพี่ <laughs> ผม <laughs> คุณเล่นก็ ออกมาเหอะครับแล้ว รัฐธรรมนูญปีนี้ ล้มรัฐธรรมนูญหยุดคุกคามประชาชนคืน อำนาจให้ประชาชนเลือกตั้ง
อือฮึครับ
แล้วก็ออกมาสนช
อืม ครับ
สปช กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ
อือฮึ
ออกมาเถอะครับกลับให้ประเทศไทยกลับมาสู่กระบวนการประชาธิปไตยเถอะครับ
อืม ครับครับน้องไผ่ครับ อนาคตของเมืองไทยจะเป็นอย่างไรครับหลายคนบอกว่าการต่อสู้ในระหว่างชนชั้นนำกับประชาชนผู้ที่ ถวิลหาประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพเนี่ยมันน่าจะยาวนานแล้วก็อาจจะ วิกฤตอีกอะไรต่างๆมากมายในฐานะที่เป็นเยาวชน ห่วงคิดอย่างไรกับอนาคตของประเทศไทยมีความห่วงอะไรยังไงไหมครับ
มีความห่วงอะไรไหม ห่วงครับ
ครับ
ถ้าประชาชนยังนิ่งเฉย
อืม
ผมห่วงว่าประเทศไทยประเทศเราเนี่ยจะไปหนักกว่านี้
อืม
มันจะไม่เหลืออะไรแล้วบางอย่าง อย่างเรื่องของทรัพยากรเนี่ยมันไม่สามารถเอากลับคืนได้
ครับ
เขาทำไปแล้วมันไม่สามารถกลับคืนได้มันเป็น50 ปีเป็น100 ปีกว่าจะฟื้นฟูมาได้เพราะฉะนั้น
ครับ
การตัดสินใจของคนในสังคมณวันนี้มันก็ส่งผลถึงอีก 20-30 ปีข้างหน้าเหมือนกัน
ครับ
มันก็ส่งผลถึงหลายเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้น
อือฮึ
วันนี้ผมคิดว่าคนเราเนี่ยต้องคิดถึงคนส่วนใหญ่ได้แล้ว
ครับ
ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้ผลกระทบ ใช่ไหมฮะไม่ได้โดนตรงๆเราต้องคิดถึงเพื่อนมนุษย์ได้แล้วอ่ะ
ครับ อืม
ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้อ่ะถ้าคุณคิดแค่เรื่องปัจเจกเรื่องของเงินเรื่องของการทำงานเรื่องของอะไรแค่นี้อย่างเดียวโดยที่ไม่คำนึงถึงเพื่อนมนุษย์รอบข้างเลยที่เขาโดน
อือฮึ อือฮึ
หรือได้รับผลกระทบหรือได้โดน
อืม
กดขี่
ครับ
ความเป็นมนุษย์อ่ะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า คือมันเป็นหน้าที่ของประชาชนนะฮะ ที่จะมาต่อต้านกับ ต่อสู้กับกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมหรือว่า
อือฮึ
รัฐบาลที่ไม่เป็นธรรมซึ่ง
อือฮึ
ผมรู้สึกว่าบทเรียนที่ผ่านมาปีหนึ่งมันทำให้เราเห็นอะไรได้ชัดขึ้น
ครับ
แล้วผมรู้สึกว่า
อืม
คือ เราต้องไปอยู่ในคุกกันอ่ะวันนี้
อืม
คือในเมื่อกฎหมายเป็นอย่างนี้จะให้ทำไงได้อ่ะ
ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเรา
ครับ
ไม่อยากจะใช้คำแบบ
ใช่
สุเทพไปนะเหมือนปฏิวัติประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมรู้สึกว่าครั้งนี้
ครับ
คนที่เป็นปัญหาจริงๆมันไม่ใช่แค่เหลืองแดงกปปสไม่ใช่แค่นู่นนี่แต่คนที่เป็นปัญหาจากการรัฐประหารจริงเนี่ยคือประชาชน
อือฮึ อือ
เพราะฉะนั้นมันถึงคราวที่ประชาชนเนี่ยต้องต่อสู้ได้แล้ว
อืมครับ
ถึงคราวที่ประชาชนต้องเปลี่ยนแปลงได้แล้วถ
คึรับ
งคราวที่ประชาชนจะบอกว่ากูเนี่ยแหละจะจัดการปัญหาของกูเองเนี่ย
อืม
มึงไม่ต้องมาจัดการหรอกเพราะมึงแก้กี่ปีแล้วแก้ไม่เคยได้กูเนี่ยจะร่างกฎหมายเอง
อ้าว ถ้า ครับ ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นจะสมานสีระหว่างเหลืองกับแดงอย่างไรให้ประชาชนลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อที่จะสู้กับอำนาจชนชั้นนำและเผด็จการที่ฝังรากลึกอยู่ในประเทศไทยครับถ้าอย่างนั้น
ก็ขบวนการประชาธิปไตยใหม่ครับ
อืม
Neo
Democracy
Democracy Movement
ครับ <laughs>
ไม่คือเราก็สรุปบทเรียนแล้วก็เราก็คือ เนี่ยกระบวนการประชาธิปไตยใหม่นะครับมี5หลักการนี่แหละยึดหลักสิทธิมนุษยชนมีความยุติธรรมสร้างประชาธิปไตย
ครับ อืม ครับ ครับ
ฝ่ายสันติมีส่วนร่วม5 หลักการนี้ที่กระบวนการประชาธิปไตยใหม่จะนำกลับเข้ามาในสังคมไทย
อืม ครับ
และ ผมคิดว่า5หลักการนี้เป็นหลักการที่กว้างและมันเปิดพื้นที่สำหรับกลุ่มคนอื่นๆที่มีความคิดประชาธิปไตยหรือต้องการความเป็นธรรมหรืออะไรหลากหลายอย่างเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องก้าวข้าม
อืม อืม
ยกระดับเหมือนกันจากสิ่งที่คุณเป็นก็นำไปสู่สิ่งใหม่ใช่ไหมฮะหมายถึงว่าพอเป็นภาพแดงปุ๊บเนี่ยอ้าวทักษิณนี่แหละพอเป็นภาพเหลืองก็จะเป็นนี่อีกแล้ว
ครับ ครับ
พวกผมก้าวข้ามมานานแล้วเรื่องสีเสื้อเนี่ย
อืมฮึ อืม
ก้าวข้ามมานานแล้วพวกผมคือสามัญชน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคน คิดว่าตัวเองเป็นสามัญชนคนหนึ่งเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ ถ้าเห็นด้วยกับ5หลักการนี้มาสู้ด้วยกัน
อือฮึ
จะว่าเหลืองจะแดงจะอะไรก็ช่าง
ครับ อืม
ถ้าคุณเห็นกับ5หลักการนี้เห็นด้วยกับ5หลักการนี้แล้วคุณไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหาร
ครับ
เราก็คือเพื่อนกันคือพี่น้องกันคือพ่อแม่ลูกกัน
อืมครับเอาละครับครับขอบคุณมากเลยครับน้องทั้งสามท่านนะครับน้องพายุน้องไผ่แล้วก็น้องไนท์นะครับขอบคุณมากแล้วก็ขอแสดงความชื่นชมด้วยนะครับแล้วก็ขอให้กำลังใจกับน้องๆที่ได้ร่วมต่อสู้ในกลุ่มดาวดินแล้วก็เชื่อว่าน้องๆนักศึกษาหลายคนที่มีความคิดคล้ายๆกันนี้นะครับที่จะต่อสู้ให้สังคมไทยมีความเป็นธรรมมีสิทธิเสรีภาพและมีความประชาธิปไตยโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนคนไทยจะได้เป็นเจ้าของประเทศอย่างเต็มภาคภูมิเสียทีกับอนาคตแล้วก็กำหนดอนาคตทางการเมืองของประเทศไทยด้วยมือด้วยสมองของคนไทยเสียทีนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องสนับสนุนนะครับขอบคุณมากครับ